สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆนักเทรดทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้กลับมาพบกับช่องเทรดสั้นแต่กระเป๋าตังยาวอีกแล้วนะครับผมนะฮะตัวผมโอเล่คนดีคนเดิมนะครับ ซึ่งวันนี้ครับผมก็จะมาเทรดนะครับนะ คือวันนี้ครับผมก็จะไปเที่ยวนะครับนะ ก็คือมาเทรดหาเงินดีกว่าครับ ก็มีโอกาสก็เลยอัดคลิปเลยดีกว่านะครับ ซึ่งวันนี้ครับผมไม่ได้เทรดคู่ อี ยู นะครับแต่คือวันนี้ผมก็เคยจะเทรดในตัว จี ยู นั่นเองครับ จี บี พี ยู เอส ดี นะครับนะ แล้วก็ผมขอใส่ indicator ก่อนละกันนะครับนะ คือตอนนี้ครับเหมือนกราฟครับ มันจะอยู่ในเทรนขาลงนะครับนะ สังเกตดิครับนะ ว่าเป็นเทรนขาลงครับ เพราะฉะนั้นผมขอใส่ต่ำไปเลยดีกว่าเลยนะฮะ นั่นแหละครับ มาก็คือระหว่างนี้เราก็ลองกันก่อนดีกว่านะครับนะ ก็ผมก็อยากจะขอบคุณนะครับ ซึ่งตัวผมเนี่ยได้ขอบคุณไปหลายคลิปแล้วนะ แต่คือตอนเนี้ยคือช่องผมเนี่ยมีคนติดตามอ่ะ คือเยอะกว่าเดิมมากๆเลยนะครับ ก็อยากจะขอบคุณนะครับ พี่ๆที่อาจจะเคยดูคลิปผมมานานแล้ว หรือเพิ่งมาเคยดูแล้วก็ติดตามเงี้ย คือผมก็ขอขอบคุณจริงนะครับนะ เพราะผมก็สร้างช่องเนี่ยมาจากผู้ติดตามคือศูนย์คนนะคือตอนนี้มันก็เริ่มมาครับ ผมก็อยากจะขอบคุณนะครับ แล้วก็อยากให้ทุกคนเนี่ยคือถ้าสมมุติถ้าคลิปไหนโดนใจ สามารถกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ คือจะได้แบบหลายๆคนที่เข้าสู่วงการเทรดแล้วเนี่ยจะได้รู้ว่าการเทรดคือต้องทำยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ย เทคนิควิธีคือต้องทำยังไงบ้างนะฮะ โอเค อย่างเมื่อกี้โมแต่พูดนะฮะ คือโดนไปแล้วนะ แต่คือไม่เป็นไรครับ คือเหมือนที่ผมสอนเสมอครับ ถ้าเราเทรดแบบถูกวิธี ต่อให้เราเสียเป็น ห้า หก เจ็ด ไม้ติด ถ้าสุดท้ายไม้ที่แปด เรากำไรเราก็ได้เหมือนกัน แต่มันก็มีโอกาสไหม ยากไหม มันก็ยากนะ คือมันไม่ยากหรอก คืออย่างน้อยคุณต้องมีทุนที่มันเยอะนะ ถ้าคุณกะจะแบบเทรดให้เสียแล้วก็มาทบมาอย่างเงี้ย คือแนะนำว่าศึกษาดีกว่านะ คือการ martingale อ่ะ หรือการทบเงินอ่ะ มันก็ดี มันสามารถใช้ได้จริง แต่ผมแนะนำว่าให้ทุกคนเนี่ยฝึกวิเคราะห์กราฟ ดีกว่า กำไรมามากกว่า martingale อะครับนะ martingale อ่ะ มันกำไรเว้ย แต่คือมันเหมาะสำหรับคนที่มีทุนไง แต่สมมุติถ้าคุณมีทุนแค่ร้อยเหรียญนะ แล้วคุณจะไป martingale เป็นสิบไม้ มันเป็นไปไม่ได้ เต็มที่อ่ะ ห้าไม้ สองไม้ก็คือหมดแล้ว แต่อย่าลืมว่าคุณแม่งเทรดครั้งละหนึ่งดอลเองอ่ะ มันก็น้อยไง เห็นไหมของผมแบบทีร้อยสองร้อยอะไรอย่างเงี้ย คือผมก็แบบ คือผมก็ปั้นมาตลอดนะครับ คือผมก็ไม่มีตามมาก่อนนะ แต่ผมก็เทรด อาศัยเทรดเล็กๆน้อยๆนี่แหละ เก็บไปเรื่อยๆนะฮะ ตอนนี้ผมก็ฟังเพลงอยู่นะ ฟังเพลงอยู่แต่คือผมไม่อยากเปิดให้พี่ๆฟังนะ เพราะว่า เดี๋ยวมันเสียงมันเข้ามาแทรกไมค์นะฮะ ผมเป็นคนชอบพี่ตูนนะ อ่า ซีรีส์โฟร์ฮะ ผมว่าพี่ๆหลายคนก็ชอบเหมือนกันแหละ นะ โอเค อย่างตอนนี้สวยงามนะครับ นะ
จริงหรือไม่ที่การลงทุนมีความเสี่ยง จริงหรือไม่ที่การลงทุนต้องใช้เวลาศึกษานาน จะเป็นยังไงถ้าคุณสามารถลดความเสี่ยง และไม่ต้องใช้เวลาศึกษาหรือลงคอร์สเรียนให้เสียเงิน เพราะที่นี่เรามีคอร์สพื้นฐานไปจนถึงเจาะลึก โดยสอนแบบฟรีๆ โดยที่คุณไม่ต้องเสียเงินค่าคอร์สแม้แต่บาทเดียว แถมเรายังมีโค้ชที่คอยให้คำแนะนำ คอยส่งซิก คอยวิเคราะห์ข่าวให้ โดยที่คุณไม่ต้องวิเคราะห์ข่าวเอง แถมยังมีเทรดสดทุกๆวันที่คุณสามารถเทรดสดตามโค้ชได้แบบเรียลไทม์ได้เลย ที่พูดมาทั้งหมดไม่มีค่าใช้จ่ายเลยนะครับ มาร่วมทำกำไรกับเราไปพร้อมกันนะครับ
ตอนนี้กำไรมา สามสิบ เหรียญนะฮะ โอเค ผมขอใส่ต่อไปเลยอยู่ที่ หนึ่งร้อย เหรียญละกัน อ่ะ ใส่ไปนะครับ สูงนะฮะ เพราะผมมองว่ามันจะลงมาแหละ แต่มันก็จะขึ้นก่อนแล้วมันค่อยๆลงมานะครับ ถ้าอยากรู้ว่าเทรดยังไงวิธีการ อ่า ดูกราฟยังไงครับ สามารถแอดไลน์มาเรียนรู้ได้เลยนะครับนะ เพราะสมมติพี่ๆเข้าเรียนคอร์สพื้นฐานแล้วใช่ไหมครับ พอเข้าเรียนคอร์สพื้นฐานแล้วก็คือเขาจะสอนหมดทุกอย่างเลยว่าวิธีการเทรดยังไงบ้างนู่นนี่นั่นยังไงบ้าง นะครับ แล้วก็จะมีสอนพื้นฐานอยู่สองวันนะครับ แล้วพอสมมติพี่ๆอ่า เรียนแล้วโอเคแล้วอยากจะเริ่มต้นเทรดแล้วพี่ๆก็สามารถ อ่า เปิดพอร์ตเติมเงินเข้าบัญชีพี่ได้เลยนะครับ คือตรงเนี้ยขั้นต่ำก็คือสิบเหรียญนะครับ หรือประมาณสามร้อยกว่าบาทนั่นเอง นะ ประมาณสามร้อยคือขึ้นอยู่ที่ค่าเงินนะครับ นะ โอเค ออเดอร์นี้เรา win แล้วนะครับ เดี๋ยวผมขออีกรอบไปกัน อ่า ขอใส่ต่ำดีกว่านะฮะ อ่า พอสมมติพี่ๆแบบเปิดพอร์ตขั้นต่ำก็คือสิบเหรียญใช่ไหมครับ แต่ผมบอกเลยว่าสิบเหรียญมัน มันน้อยอ่ะ น้อยไป นะ คือถ้าจะเทรดดีๆอ่ะ ผมว่าขั้นต่ำอ่ะ คือประมาณร้อยเหรียญ หนึ่งร้อยเหรียญก็คือประมาณ สามพัน กว่าบาท คือถ้าผมแนะนำนะ แต่พี่ๆก็ร้อย อ่า สิบเหรียญได้เหมือนกัน แต่คือถ้าร้อยเหรียญนะ พี่ๆสามารถวาง martingale ได้นะครับ martingale ได้ สามารถวางแผนการทำการเทรดได้ง่ายกว่า ยิ่งทุนเยอะ คุณก็มีสิทธิ์โอกาสที่จะทำกำไรได้เยอะ เวลาขาดทุน คุณก็จะมีโอกาสที่ขาดทุนน้อยกว่า กว่าคนที่ทุนน้อย เอาง่ายๆ อ่ะ เพราะคือตรงเนี้ยการเทรดมันมีได้ แล้วก็มีเสียอยู่แล้วนะครับ แต่ เราจะทำยังไงล่ะ ให้เราเอาตัวรอดในตลาดนี้ได้ ซึ่งผมมีวิธีไงนะ ซึ่งตอนนี้คือผมก็เรียบร้อยครับ พักแล้วดีกว่า นะ ถ้า ใครสงสัยตรงไหนก็คือสามารถทักมาหาผมได้เพิ่มเติมเลยนะครับนะ ก็สุดท้ายนี้ครับผมนะฮะก็ไม่มีอะไรมากครับผม ฝากกดไลค์นะฮะ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับนะ วันนี้ก็มาเป็นคลิปสั้นๆแล้วกันเนาะ จะได้แบบ ดูแล้วโอเค ดูแล้วเก็ตนะฮะ ง่ายๆสั้นๆง่ายๆเนี่ยใช้เวลาไม่เกินห้านาทีหกนาที ก็สามารถได้กำไรเนี่ยสองร้อยเหรียญก็ หกพัน กว่าบาทแล้วครับผมนะ ประมาณนี้นะ โอเคครับผม สวัสดีสวีดัสจ้า